เป็นเวลากว่า สอง วันแล้วสำหรับหนึ่งใน map ที่หลายคนรอคอยอย่าง DEVAS of Creation ใครที่เล่นกันไปแล้วตั้งแต่วันเปิดเนี่ย ตอนนี้เป็นยังไงกันบ้างเล่นไปถึงไหนแล้วก็สามารถคอมเมนต์บอกกันได้นะ ส่วนใครที่ยังไม่ได้เริ่มเล่นเนี่ย หรือไม่รู้จักด้วยซ้ำว่า map นี้มันคือ map อะไรกันครับพี่ จะเล่นกันยังไงนี่เข้าเกมแล้วก็ไม่รู้อะไรเต็มไปหมด ก็ขออนุญาตถูมือเลยก็แล้วกัน มาพบกับช่วงคู่มือผู้เล่นใหม่ เราจะมาอธิบายระบบของเกมในส่วนต่างๆ ว่ามีอะไรกันบ้าง เอามาเฉพาะเบื้องต้นที่ควรรู้เพื่อให้เข้าใจตัวเกม และแนะนำแนวทางการเล่นในช่วงแรกว่าควรอัพอะไร รวมถึงทำอะไรบ้างเพื่อผ่านช่วงแรกไปได้ แล้วค่อยบิวตามใจตัวเองในทีหลังครับ แบบนี้การเล่นเบื้องต้นที่เราควรรู้จักเนี่ยมีอะไรบ้างนะครับเราไปดูกันเลยดีกว่า BloxBuxBro จะฟาร์ม Blox Fruits กันไปทำไมถ้าเราสุ่มเองได้ กับไก่ตันเริ่มต้นที่ หนึ่ง บาท หรือจะเอาไก่แซบจุใจมาชุบเกลือก็จะได้เพียง ยี่สิบเก้า บาท มีโอกาสได้เผ่า วี สี่ tier สิบด้วยนะ หรือจะเซตอื่นๆเนี่ยก็มีอีกเพียบ ไปเลือกกันได้เลยลิงก์อยู่ตรงใต้คลิปครับ DEVAS of Creation จะเป็น map เอ็ม เอ็ม โอ อาร์ พี จี ในระบบโลกแบบเปิด คือเกมเก็บเวลฟาร์มมอนอัปเกรดเพื่อเพิ่มความแข็งแกร่งนั่นแหละ แต่ต้องบอกก่อนว่าตัวเกมเนี่ยจะออกแนว Hardcore อาร์ พี จี หน่อยครับ เพราะว่าระบบหลาย ๆ อย่างเนี่ยคือเน้นให้เรา grinding กันแบบอย่างมาก ฟาร์มจนคุณท้ออ่ะ และระบบการโจมตีเนี่ยตอนแรกอาจจะคิดว่าเป็น Hack and Slash แต่จริง ๆ แล้วมันจะออกแนว action ตามเฟรม ให้เรานึกถึงแนว Souls-like หรือมอนฮัน ที่เวลาคุณออกท่าไปแล้วเนี่ยมันจะหยุดไม่ได้ แล้วถ้าศัตรูของเราฟันถึงตัวเราเร็วกว่าเนี่ยเราก็จะโดน cancel ท่านะครับบ่นมาซะยาวเลยสรุปเล่นเซิร์ฟ ping เยอะเฉยๆนี่ฮาเลยนะ นอกจากเก็บเวลฟาร์มของแล้วเนี่ยก็ยังมีพวกระบบ Quality of Life Guild รวมถึง พี วี พี ด้วยนะครับ ซึ่งถ้าใครเป็นสาย พี วี อี อย่างเดียวนะครับ ไม่ชอบ พี วี พี เลยเนี่ย ช่วงหลังๆเนี่ยมันแทบจะบังคับให้คุณต้องเล่น พี วี พี ด้วยนะ อันนี้ดอกจันเอาไว้ก่อน แล้วถ้าใครที่กลัวแมงมุมนะครับ บอกเลยว่าหลบไม่พ้นแน่นอน ไหนบอกมีแค่ในดันวะ แม่งตัวอย่างใหญ่ยืนโง่ๆกลาง map เลยครับ แถมสัตว์เลี้ยงก็มีด้วยนะ แมงมุมเนี่ยไม่รอดแน่นอน ใครฟังมาถึงตรงนี้แล้วยังจะไปกันต่อนะครับ ก็มาเริ่มต้นด้วยการสร้างตัวละครกันเลย เราจะสามารถสร้างตัวได้ทั้งหมด ห้า ตัวนะ แต่จะสร้างฟรีได้แค่ตัวแรกที่เหลือจะต้องเสีย Robux การ customize เนี่ยก็มีอะไรให้ปรับไม่เยอะนะครับ ปรับได้เพศ หน้า ทรงผมชุดที่มีของมาให้อย่างละนิดๆหน่อยๆนะครับ สิ่งที่จะส่งผลต่อตัวเราเนี่ยจะมีอยู่ สอง อย่างหลักๆเลยนะครับ อย่างแรกเนี่ยก็คือเผ่า อันนี้เนี่ยจะส่งผลต่อ stat เริ่มต้นและลักษณะตัวละคร อีกอันนึงเนี่ยก็จะเป็น trait นะครับที่จะเป็น buff ติดตัวเรานั่นแหละ อันนี้เลือกไม่ได้ต้องสุ่มเอา เริ่มต้นเราจะได้ฟรี สาม รอบนะครับ รายละเอียดแต่ละอย่างเนี่ยทำอะไรได้นะ เดี๋ยวเราจะทำคลิปแยกอีกทีนึงก็แล้วกันและหลักที่เราควรดูเนี่ยก็คือ stat ที่เราได้มานะ แล้วก็ reroll เนี่ยก็เอาอันที่มันได้เปอร์เซ็นต์น้อยที่สุดนั่นแหละ สร้างตัวเสร็จเนี่ยเข้ามาในเกมก็จะมีหมวดให้เราฝึกสอนเพื่อเรียนรู้การบังคับเบื้องต้น แต่เดี๋ยวจะสรุปให้อีกทีแล้วกันเพราะว่ามันจะมีบางอย่างที่ไม่ได้บอกเราด้วยเหมือนกัน เริ่มต้นที่การเดินนะครับ ดับเบิลยู เอ เอส ดี กระโดด Space Bar กลิ้ง Q สไลด์ V จะทำได้เฉพาะตรงทางลาดเท่านั้นนะครับ การสไลด์เนี่ย กด X ทำการปีนกำแพง ซึ่งการเคลื่อนไหวทั้งสี่นี้นะครับจะมี cooldown นะ โดยจะดูได้ตรงด้านขวานะครับ ตรงของหลอดเลือดของเรา คลิกซ้ายจะเป็นการโจมตี อันนี้สามารถกดค้างได้นะ skill กดตัวเลข หนึ่ง สอง สาม นะครับ การบล็อกกด F ถ้าเรากดตรงจังหวะการโจมตีของศัตรูได้เนี่ย ก็จะนับเป็นการ parry ด้วยนะครับ เราจะทำให้ศัตรูเนี่ยติดสถานะ stun ชั่วครู่ด้วย กด G เปิดกล่องเก็บของหรือ interact กับ เอ็น พี ซี นะครับ Control จะเป็นการสลับโหมดนะครับ ระหว่างเดินและวิ่ง E ล็อกเป้า M เปิดเมนู N Shortcut เปิดแผนที่นะครับ โดยปุ่มทั้งหมดที่ว่ามาเนี่ย หากเราไม่ถูกใจนะครับ ก็สามารถปรับแต่งเองได้นะ ตรงเมนู Key Config ด้านซ้ายบนเลย ก่อนที่จะเล่นนะครับ มาดูก่อนเลยว่าในร้านค้า Roblox มีอะไรน่าสนใจให้เรากดซื้อเพื่อชีวิตการเล่นที่ดีขึ้นนะ อันนี้สำหรับใครที่งบน้อยนะครับ แนะนำแพ็คเดียวเลยก็คือ Starter Ground Mount นะ ราคา สามร้อยสี่สิบเก้า Robux แพ็คนี้เนี่ยจะให้ม้ากับเรามาหนึ่งตัว ถามว่าทำไมแพ็คนี้ถึงน่าซื้อนะครับ อย่างที่บอกไปเลยว่าแผนที่ในเกมนี้เนี่ยจะเป็นแนว Open World แล้วมีขนาดที่ค่อนข้างใหญ่เลย การทำ quest เนี่ยจะให้เราวิ่งไปวิ่งมานะครับ แล้วไกลมาก สองถึงสามพัน เมตรแบบรัวๆนะครับทำให้ถ้าเรามีม้าในช่วงต้นเนี่ยจะสะดวกแบบสุดๆเลยนะครับ และสามารถใช้ได้ไปยาวๆเลยนะครับม้าตัวนี้ ถ้าเราจะไปรอของฟรีนะ กว่าจะได้นะอีกนานนะครับ ใครงบไม่เยอะแล้วอยากจบเนี่ยกดไปได้เลยแพ็คนี้นะ แนะนำสุดๆเลยนะครับว่ายอมกดไปนะครับ คิดซะว่าเป็นค่าเข้าเกมแล้วกัน ส่วนใครที่อยากวัดดวงเนี่ยก็จะมีแพ็คสุ่มสัตว์ขี่อยู่นะครับ มี สาม อันนะ ราคา สี่สิบเก้า Robux แนะนำสำหรับคนที่ดวงดีหรือมีงบเยอะเนี่ยก็สุ่มอันนี้ไปเลยนะครับ ส่วน game pass อื่นๆที่น่าสนใจเนี่ยก็จะมี Collect All Drop นะครับ ที่กดปุ่มเดียวจะเป็นการเก็บของที่ drop จากมอนได้ทุกอย่างเลย ไม่ต้องมาคอยกดคลิกรัวๆนะฮะ ส่วนปักหมุดแผนที่ Daily Reward นะครับ รวมถึง Battle Pass เนี่ย อันนี้ก็เป็นตัวเลือกรองๆแล้วกัน ตามลำดับเลยนะครับ อยากซื้ออันไหนก็กดได้เลย สาม อันนี้ แต่หลักๆที่ควรใช้เนี่ยก็แน่นอน Starter Ground Mount นะครับ อย่างแรกเลยนะครับ กรุณาเลือกเซิร์ฟสิงคโปร์นะ เลือกได้ตรงขวาบนนะครับ หน้าเลือกเซิร์ฟ ถ้าเต็มหรือไม่มีนะครับ ก็ให้กด Quick Join นะ แล้วก็วัดดวงดูเอานะครับ ว่าจะได้เซิร์ฟสิงคโปร์หรือเปล่า ดูได้ตรงซ้ายล่างนะครับ ถามว่าทำไมถึงต้องเล่นเซิร์ฟนี้ บอกเลยว่าเกมนี้นะครับ ping เนี่ยส่งผลเป็นอย่างมากในการเล่นนะ หลักๆเนี่ยจะส่งผลในการกดบล็อกนะครับ แล้วจะ parry นะ ตอนแรกผมเล่นเซิร์ฟอเมริกานะครับ บอกเลยว่ายากมากๆนะ มอนมันฟาดเร็วมากเลยงงมาก ต่อให้เรากดพอดีเนี่ยก็ไม่ทันนะ จะต้องกดเหลื่อมเวลากันนะครับถึงจะได้ แล้วคุณจะลำบากกดเหลื่อมไปทำไมนะครับ ในเมื่อเราเล่นเซิร์ฟสิงคโปร์เนี่ย จะกดก่อนกดหลังนะครับ นานขนาดไหนเนี่ยก็ยัง parry ได้อยู่ เมื่อได้เซิร์ฟแล้วนะครับ ต่อมาก็ให้เราทำการกรอกโค้ดเลยนะครับ อยู่ตรงซ้ายบนนะ ซึ่งโค้ดเนี่ยก็มีตามนี้เลย หลังจากนั้นเนี่ยก็เก็บเลเวลตาม quest หลักไปเรื่อยๆนะครับ เมื่อเข้าเมืองได้แล้วเนี่ยก็ให้ไปซื้ออาวุธชุดเกราะใส่นะครับ ไม่ต้องกลัวเสียดายเงินนะ เพราะว่าช่วงกลางเกมเนี่ยเราสามารถฟาร์มเงินได้แบบเป็นแสนไม่ยากแล้วนะครับ ส่วนการเก็บเลเวลในช่วงต้นนะครับ มีคลิปแยกแล้วนะไปดูกันได้ อันนี้เป็นวิธีที่ง่ายๆสุดๆเลย ส่วนใครอยากฟาร์มปกตินะครับ ก็สามารถแยกไปตีหมีหรือหมาป่าได้นะครับ โดยให้เริ่มทำในช่วงเวลสิบห้าขึ้นไปนั่นแหละ วิธีก็ค่อยๆเก็บทีละตัวหรือถ้า skill เราไหวแล้วนะครับ ก็สามารถลากมอนมาเป็นกองแล้วค่อยใช้ skill เคลียร์มอนรวดเดียวเลยก็ได้ ระบบ stat ที่จะส่งผลต่อตัวละครเรานะครับ จะแบ่งเป็น สาม อย่างก็แล้วกันนะ อย่างแรกคือ attribute นะครับ จะเป็นการเพิ่มค่า base stat ให้ตัวละครของเรา จะแบ่งออกเป็นค่า strength dex int wisdom แล้วก็ con นะครับ ตรงนี้เนี่ยไม่ต้องจำอะไรให้ยากนะ มาถึงให้เราอัพ strength รัวๆไปเลยนะครับ ไม่ต้องอัพอย่างอื่นเลย ค่อยไปรี stat ที่หลังนะครับ เมื่อถึงช่วง end game เอาค่านี้เนี่ยไปฟาร์มเลเวลก่อน นอกจากอัพ stat ในส่วนนี้แล้วนะครับ เราสามารถเพิ่มค่าได้จากการใส่ชุดเกราะเป็นเซตด้วยนะ ต่อมาจะเป็นค่า stat ของอาวุธนะครับ ที่จะนับตามเลเวลการใช้งานอาวุธ ถ้าเราใช้อาวุธอะไรกำจัดศัตรูนะครับ เราจะได้รับค่าประสบการณ์ของอาวุธนั้นๆไปอัปเกรดเลือก skill ได้นั่นเอง ซึ่งในเกมนี้เนี่ยก็จะมีอาวุธอยู่หลากหลายแบบนะครับ และเราสามารถใส่อาวุธได้ สอง ชิ้นพร้อมกัน ช่วงแรกแนะนำให้เราใช้เป็นดาบใหญ่นะครับ เพราะว่ามัน skill แรงแล้วก็ เอ โอ อี โจมตีวงกว้างนะ ส่วนอาวุธไกลเนี่ยให้ใช้เป็นธนูแล้วกันนะครับ เพราะว่ามันค่อนข้างที่จะเร็วและแรงเลย เก็บเวลให้สูงๆก่อนนะครับ แล้วค่อยไปปรับอาวุธหรือสายที่เราจะค่อยเล่นทีหลังได้นะ และสุดท้ายนะครับก็จะเป็น stat ในส่วนของ life skill จะได้จากการทำกิจกรรมนั้นๆนะครับ เช่นการตัดต้นไม้ตกปลา การเก็บเลเวลในส่วนนี้เนี่ยจะทำให้เราทำกิจกรรมนั้นๆในเลเวลที่สูงได้นะ อย่างถ้าเราอยากได้ไม้อันนี้นะครับ เราอาจจะต้องจำเป็นที่จะต้องมี skill level การตัดให้ถึงที่กำหนดก่อนถึงจะทำการตัดไม้ต้นนี้ได้นั่นเอง อีกหนึ่งการเพิ่มค่าความแข็งแกร่งครับนั่นก็คือการตีบวก เราสามารถอัปเกรดของได้ทั้งอาวุธและชุดเกราะนะ โดยสามารถอัปเกรดตรงไหนก็ได้เพียงแค่ใช้ของและก็ใบคัมภีร์ อันนี้จะแยกกันก็คืออาวุธเนี่ยจะใช้คัมภีร์แดง ส่วนชุดเกราะเนี่ยจะใช้คัมภีร์ฟ้าๆเขียวๆนะ หาได้จาก quest กล่องร้านค้าฝ่ายนะครับ แล้วก็ Battle Pass แต้มร้านค้าฝ่ายเนี่ยเราจะได้จากการปลดล็อกในระบบของฝ่ายก่อนนะครับแล้วเราเลือกเข้าฝ่ายเนี่ยเมื่อตีมอนเนี่ยเราจะได้รับของในส่วนนี้เพื่อเอาไปซื้อได้ แต่ละขั้นที่อัพมานะครับก็จะช่วยเพิ่มค่าสถานะให้เราโดยที่การตีบวกเนี่ยจะมีเปอร์เซ็นต์การติดด้วย และความโหดร้ายนะครับก็จะเริ่มต้นขึ้นจากตรงนี้แหละเพราะว่าหากเราตีแตกนะครับไม่ว่าขั้นใดก็ตามของหายหมดเลยนะไม่มีการลดขั้นค้อนแดงอะไรทั้งนั้นแล้วก็รับความเสี่ยงกันเอาไว้ด้วยแล้วกันในส่วนนี้ ใครที่ไม่อยากตีเองนะครับก็สามารถที่จะมาเลือกของซื้อของได้ตรงในตลาดโลกในเมืองนะครับมีของขายทุกอย่างเลยไม่ว่าจะเป็นชุดอาวุธของใช้ของคราฟนะครับหรือแม้แต่สัตว์เลี้ยง ในส่วนของสัตว์เลี้ยงเนี่ยจะแบ่งหลักๆออกเป็นสองแบบก็แล้วกันก็คือ buffer ช่วยเพิ่มค่าสถานะนะครับแล้วก็ mount นะก็คือยานพาหนะนั่นแหละ ซึ่งแต่ละตัวเนี่ยก็จะมีเลเวลการพัฒนาร่างด้วย หลักๆช่วงต้นเนี่ยก็อย่างที่บอกไปนะครับหาสัตว์ขี่ให้ได้แค่นั้นเลย ประมาณนี้ก็แล้วกันนะครับสำหรับคู่มือการเล่นในช่วงต้นอะไรเป็นอะไรฟาร์มยังไงบ้างก็ตามนี้เลยนะครับส่วนรายละเอียดแยกอื่นๆนะครับก็จะพยายามทำคลิปแยกออกไปให้นะครับแบบนี้เนี่ยยังไม่ได้มีวิกิหรือ trailer ออกมาเลยนะครับทำให้คำตอบแม่นๆเนี่ยมันไม่ค่อยมีนะต้องไปนั่งลองเองซึ่งก็ไม่ค่อยมีเวลาด้วยทำงานเหรออ๋อเปล่าครับเล่น Deadlock ไม่ได้ละพูดถึงเกมก็เข้าเลยดีกว่าเอาไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าแล้วกันครับไปละ